บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานบริกมฐานแล้วต่อ,อไปขาบรรดาท่านพุทธบริษัทรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกมีความสำคัญ เพราะว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกนี่เป็นพระกรรมฐานที่ระงรับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตยานั่นของบรรดาท่านพุทธบริษัทอยาทิ้งอารมณ์นี้เสียถ้าขณะใดมีอารมณ์ฟุ้งซ่าขนขณะนั้นของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงวางคำภาวนาและพิจรารณาเสียให้หมด เอาจิตเข้าไปจับกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกแล้วก็จงอย่าลืมว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่ยาบังคับลมให้ใจให้แรงให้เบาให้ยาบให้ชันลอยลมให้ใจไปตามปกติเพื่อความสบายใจของจิตแล้วหลังจากนั้น พระบรรดาท่านผูธ้ธิบริษัทก็จับปารมณ์ให้ใจเขาออก,กว่าเวลานี้เราให้ใจเข้าหรือว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือให้ใจเข้าสั้นเพื่อควาจิตะจสบายกรรมฐานกองนี้มีความสําคัญมากพระบรรดาท่านหลายมักจะพูดกันอยู่เสมอว่ารวบรวมกําลังใจไม่ได้ใจมันพุ่งสั้น นี่การกำหรู้ลมให้ใจก็จะใช้เวลานานเกินไปแตเห็นว่าทนไม่ไหวคนเลิกปล่อยอารมณ์คิดไปตามปกติต่อทีนี้ไปก็จะนำเอาปฏิบัติาของท่านที่ปฏิบัติมาแล้วในชาติปัจจุบันนี้คือในปัจจุบันคำว่าปัจจุบันก็หมายความว่าในชีวิตเราเรา สำหรับท่านผู้นี้มีปฏิเวทาการปฏิบัติเต็มเรี่ความยากเข็ญก็เห็นจะเหมือนกับพวกเราเรานี่เองแต่ว่าในที่สุดอาศัยที่ท่านทรงอิทธิบาททั้งสี่ประการครบถ้วนและก็เป็นคนเอาจริงเอาจังตามสมุดบันทึกปรายกฏว่า ท่านสามารถเอาชนะกำลังจิตได้อย่างที่เราคาดไม่ถึงคำว่าคาดไม่ถึงก็หมายว่าคนในสมัยหนึ่งมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าะธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เวลานี้ไม่มีฌานสมาบัติไม่มีมรรคไม่มีผลไม่มีพระอริยเจ้า สำหรับสมุดบันทึกฉบับนั้นที่สามารถค้นคว้าหามาได้จากปฏิปทาของท่านผู้เท่าที่บันทึกไว้จะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทจิงจะขอ,อนำเอาบันทึกนั้นมาแนะนำบรบรดาท่านพุทธบริษัทถึงปฏิปทาของคนปัจจุบันความจริงก็มาจึปัจจุบันนะัก เวลาการผ่านมามากเหมือนกันรู้สึกว่าในระยะตอนตอน้ตนๆท่านก็ต่อสู้มาหนักเอามาเล่าสู่กันฟังจะได้เป็นปฏิบัทาของท่านท่านผู้เท่าผู้นั้นจะเป็นใครก็ไม่ขอบอกเพราะว่าในสมุดบันทึกไม่ได้บอกว่าเป็นใครถ้าหากว่าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นจะเชื่อได้ยังไงว่ามีตัวมีตนอยู่ ขอรับรองในฐานะที่ท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูปฏิปทาเริ่มต้นของท่านมีดังนี้อันดับแรกก็จเจริญเพื่อกรรมาฐานอย่างพวกเราเราอารมณ์ของท่านก็นเหมือนอารมณ์ของเราในเองสิ่งที่จะต้องต่อสู้หนักนั่นก็คืออารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต นี่คําว่าอารมณ์พุ่งสร้างของจิตม,มันมันพุ่งหลายแบบคือพุ่งไปในอารมณ์ของความรักในระหว่างเพศพุ่งไปในอารมณ์ของความโกรธพุ่งไปในอารมณ์ของความโก,กรธพุ่งไปในอารมณ์ของความหลงพุ่งไปในอารมณ์ของความทะเยอทะยานอาการทะเยอทะยานก็มีหนึ่ง ในการบางครั้งก็อยากจะมีความรู้ให้เลิศก,กว่าบุคคลอื่นรายการที่สองก็อยากจะมีจริยาดิ่งกว่าคนอื่นรายการที่สามอยากจะมีฤทธิ์อยากจะมีเดชรายการที่สี่อยากจะวรรุมร,มรุมักรผลทำตนให้ถึงขั้นปฏิสัมมิทายาน ถ้าเท่ว่าความฟุ้งอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมันเป็นของไม่ดีท่านบอกว่ามีอารมณ์ฟุ้งอันดับแรกก็มีการแก้อารมณ์ฟุ้งเป็นสําคัญพอเข้ามาศึกษากับครูบาอา,าจารย์บรรดาครูบาอาจารย์สมัยนั้นแทนก็เป็นครูจริงๆคำว่าครูจริงๆก็หมายความว่าสอนกันข้างเดียว ขึ้นชื่อว่าคำสอนไม่พยายามสอนเป็นวาระที่สองอะไรก็ตามท่าบอกไว้แล้วถ้าจำไม่ได้ในสมัยที่กระนามบอกให้ทวนถามถ้าไม่ถามถือว่าเข้าใจและในขณะที่สอนไปจุดใดจุดหนึ่งถ้าจุดนั้นยังทำไม่ได้ไม่ยอมสอนต่อ คำสอนแบบนี้ก็ดีสำหรับนักปฏิบัติผู้เอาจริงเอาจังแล้วก็เป็นปัจจัยสร้างความวิทยะอุตสาหะให้แก่คณะสิทธิยานุสิทธตหมายว่ากัรแก้อารมณ์ฟุ้งของท่านผู้เฒเทาในอันดับแรกท่านบอกว่าสิ่งที่มันจะสร้างความสะเทือนใจมากที่สุดก็คืออารมณ์ฟุ้งมันพุ้งทุกอย่าง บางทีเช้าพุ่งไปอย่างหนึ่งในด้านอารมณ์ของความรักท,ทั้งทั้งที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาพยายามปฏิญาณตนไว้แล้วว่านิพพานัาสสะสจิกิยายะเอตังกาสาวังขหตวาซึ่งแปลเป็นใจความว่าเราขอรับผ้ากาสาวะพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งนิพพานนี้ประการหนึ่ง ในบริการหนึ่งก็ได้สมาทานไปกรมรมฐานไว้แล้ววิมาหังพระกาวาอัตาภาวังตุมหากางปริตจชามิซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่ามอบกายถวายชีวิตก็หมายถึงว่าจะไม่ทํากิจใดๆดอย่างใดอ,อย่างหนึ่งให้ผิดตอ่อพระพุทธพบทธบทบาลี ว่าสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระจนินสีทรงตรัสว่าไม่ควรจะไม่ทําอย่างนั้นสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระพักตร์วันบรมศานดาทรงแนะนําทรงเสริมให้ปฏิบัติจะทาอย่างนั้นอันดับแรกจะทาเอาจิตเข้าถึงฌานให้ได้ท่านกล่าวว่าไม่ได้ตั้งใจไว้ยอย่างนี้ไอ้ความเลวของจิตมันก็นยังยังปรากฏมันฟุ้งทุกแบบ ในการแรกที่ครูบาอาจารย์สอนท่านบอกว่าหนึ่งให้กำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกวิธีกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกก็ปล่อยรมตามธรรมดาให้มาให้ใจธรรมดาคือว่าไม่ฝืนลมให้ใจไม่บังคับให้แรงไม่บังคับให้เบาไม่บังคับให้ยาวไม่บังคับให้สั้น ให้มันอยู่ตามปกติของมันเวลาให้ใจเขา้าพระอาจารย์สอนวันให้นึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกให้นึกว่าโทแล้วครูบาอาจารย์ก็บอกวา่าถ้าหากว่าปฏิบัติได้อย่างนี้ขนาดใดที่อารมณ์จิตรู้ลมให้ใจเขา้าให้ใจออก ขนาดใดที่อารมณ์จิตรู้คำว่าพุโทโธขณนานนั้นอารมณ์จิตเป็นสมาธิท่านสอนไว้เพียงเท่านี้แล้วท่านก็ทิ้งท้ายว่า,าถ้าเธอทำไม่ได้จงอยากลับมาหาฉันนี่เป็นคำสอนและก็เป็นคำสั่งของอาจารย์การรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกการภาวนาว่าพุโทโธเป็นคำสอน แต่ว่าคําสั่งก็คือว่าถ้าเธอทําไม่ได้ยังไม่สามารถจะชนะจิตได้ถ้าเธอยังทอดทิ้งอารมณ์ทั้งสองระการไม่สามารถจะบังคับใหอารมณ์จิตทรงอยู่ได้เป็นเอกคตารมคําว่าเอกคตารมก็คือไม่ลืมคาว่าพุทโธไม่ลืมกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออก และในขณะที่ใช้คำ่าพุโทโธขณะที่รู้ลมให้ใจเขาออกจะไม่ยอมให้สิ่งอื่นเข้ามามีอำนาจเหนือใจแต่พระอาจารย์ที่น็็แนะนำมาอีกว่าในเมื่อฝึกใหม่ๆเราจะชจะนะใจตลอดเวลาที่เราทรงจิตตั้งอารมณ์ไว้จะพราะเวลาไม่ได้มันก็มีอาการที่ลมอารมณ์จะพุ่งซ่านไปสู่อารมณ์อื่นได้บ้างเป็นของธรรมดา แต่ถ้าว่าเมื่อมันสั้นไปเราก็ดึงเข้ามาดึงเขาา้เขามาแล้วมันสั้นไปใหม่มันรู้สึกตัวเข้ามามื่ไรก็ดึงเข้ามาใหม่จนกว่าเราจะชนะใจคือทรงอารมณ์ได้ตามที่เราตั้งเวลาไว้สันส้นๆท่านบอกว่าคําแนะนำอาจารย์ในขั้นต้นท่านบอกไว้เท่านี้แล้วท่านก็พยายามหาทางฝึกทุกอย่าง หาในสถานที่สงัดสงดแจกเสียงสงัแจกสถานที่เปล่งกลนไปวนประชาชนหามุมสงัดนั่งสมาธิโดยการคตมัิสองชั้นบางนั่งพับเพียบบางนั่งเองกายบางนั่งห้อยขาเท้าหลังพิยงสาวบาง พยายามกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกฟังมาที่แรกท่านบอกมันง่ายเหลือเกินรู้สึกว่าพระกรรมฐานนี่ไม่มีอะไรยากเพียงแค่นี้นะหรือที่จะเกินวิสัยของเราแต่ว่าทำเข้าจริงๆบางคราวมันก็สามารถจะรักษาอารมณ์ได้ยาวถึงห้านาทีสิบนาที คือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกคล้องกับคำภาวนาให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธแ้าว่ากาในการบางครั้งท่านบอกว่ามันกลุ้มกลัดจริงๆแม้แต่จะพึงตั้งอารมณ์ไม่ถึงสองนาทีมันก็ทรงอารมณ์ไม่อยู่่านจะไปหาท่านครูให้แก้ไขอารมณ์ท่านก็สั่งไว ว่าเธอไม่สามารถจะรักษารมนี้ได้ไม่ต้องเข้ามาหาฉันอีกบรรดาท่านประโยคาวาจรทั้งหลายครูสมัยนั่นดุเกินไปไหมแต่ความจริงถ้าคิดว่าครูสมัยนี้นั่นดูเกินไปแล้วก็ยังน้อยเกินไปคือว่าน้อยเกินไปสําหรับคดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมสาสันดาสัมมาสุทัเเ้าสอน สหมายนั่นองค์สมเด็จพระจินวรสอนอย่างยอดตั้งแต่ต้นยันอารหัตผลเมื่อสอนแล้วองค์สมเด็จพระทศพลก็ส่งพระโพนั่งเข้าป่าแต่ว่าบรรดาท่านหลายเหล่านั่นเข้าป่าไปแล้วกว่าจะเข้ามาพบองค์สมเด็จระบางทีแกวบางทีก็ไม่ถึงบรรษา บางท่านก็จำพรรษาในป่าบรรลุอรหันต์ก่อนออกพรรษาแล้วเข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระจินวร์เป็นอันว่าสมัยนั้นพระพุทธเจ้าทรงช้างให้แบกบแต่ท่านก็แบกกันได้ถ้าจะบอกว่าบารมีท่านเต็มก็อย่าลืมคําว่าบารมีแปลว่ากําลังใจท่านนั้นหลายเวกเานั้นท่านมีกําลังใจฉันใดพวกเราก็มีกําลังใจฉันนั้น คำสอนของค์สมเด็จพ,พระกัว,วันยังอยู่ครบทนบริบูรณ์ยังไม่ได้สลายตัวไปจากโลกนี้ในบันทึกฉบับนั้นแทมบอกว่ามื่อนึกถึงตอนนี้ก็มาคิดในใจว่าถ้าเราเอาชนะไม่ได้นี่เราจะยอมตายซะดีกว่า จะไม่เข้าไปหาอาจารย์จนก,กว่าเราจะชนะจิตเบื้องตนคำว่าชนะในตอนนี้พระอาจารย์บอกว่าถ้าหากว่าเธอจะปฏิบัติได้ทั้งชานสี่ก็ยิ่งดีถ้าไม่ได้ชานสี่ก็ให้ได้ธรรมปีติปีติคือความอิ่มใจณว่าการโกกอ,อาจารย์บรรดาท่านพุทธบริษัทท่างหลายไม่มีผล ถ้าพระอาจารย์องค์ใดท่านปฏิบัติตามพระธรรมาำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลจงขั้นได้เจตุปฏิยา,ยานสามารถรู้อารมณ์ใจของเราได้ไม่มีทางเจลิกเลี่ยงได้ถ้ามันทึกว่าอย่างนั้นแล้วทำยังไงล่ะให้อารมณ์พุ่งตอนนี้บางครั้งใช้คำภาวนาว่าพุทโธสามรอบก็ไม่ไหว บางคราวมันคนดีท่านก็เลยจัดหาวิธีใหม่สิ่งที่อาจารย์สอนมันนั่นท่านกล่าวว่ามันละเอียดเกินไปสำหรับใจของท่านท่านจะหาลูกกระคำท่านก็หาไม่ได้เพื่อเข้าไปอยู่ในป่าชา้าเข้าไปอยู่ในป่าชัดเข้าไปอยู่ในที่สงัดลูกกระคำเขาก็ไม่มีขายเกินกลาดเหมือนสมัยนี้เอาอะไรดี ก็ไปเอาไมโกรดมาได้กี่ไม่ก็ตามเอามากรอบหนึ่งกำหนดรูลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทหยิบไมโกรดไปวางนอกจากสถานที่ที่มันกองไว้เทกาจากกองหนึ่งเม็ดให้ใจเข้าว่าพุทธเอาว่าโทเอ้าไปเม็ดหนึ่งทำกันอย่างนี้ตั้งใจไว้ว่า ถ้าเราชนะอารมณ์เท่าไม่กลัวที่มีอยู่นี่ไม่ได้เราจะไม่ยอมเลิกเราจะยอมตายตามบันทิกเตามบอกว่าใหม่ๆเกือบจะดิ้นตายว่าไปสองสามเม็ดเท่านั้นมันดิ้นพังซะแล้วมันไม่ยอมเอาด้วยคือหมายความว่ามันไม่ยอมจะทรงอยู่มันเพราะว่าพุทธโธเม็ดหนึ่ง พุทโธอีกเม็ดหนึ่งพุทโธท,ที่สามพุทไม่ทันโธอาการอย่างอื่นมันเข้ามาแทรกมันคิดแซงเข้ามาเห็นถ้าจะไม่ไหวทันยังไงต่อสู้กันไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช้วิญญาณเขาด้วยตนเองคราวนี้ลูกคนเดินเดินวนไปวนมาวนมาวนไปมันจะคิดอะไรก็ช่าง เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปอยู่สักครึ่งชั่วโมงครอ่ชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงในช่วงนี้การเดินนั่นก็นับเก้าวลิงกโกธหนึ่งสองสามว่าไปตามจังหวะของเก้าแลว้วบางทีก้าวไปกับพุทธโธพุทธโธไม่กําหนดรู้มหาไม่ใจเขาออกแล้วเอาตามเท้าเก้าเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปสักครู่หนึ่งอารมณ์ขบขัง พอโปร่งดีก็ปล่อยใจใสบายมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยให้คิดไปให้อารมณ์มันเป็นสุขพออารมณ์เริ่มเป็นสุขก็กลับมาเล่นเม็ดกรวดใหม่จับเม็ดกรวดหนึ่งเม็ดคุดโทเอาไปวางนอกกองหนึ่งเม็ดพุดโทเอาไปวางนอกกองอีกหนึ่งเม็ดท่านบอกว่าตอนนี้ชนะได้ เม็ดรกรหมดกองไปแล้วใจยังสบายไม่เดือดไม่ร้อนหมายความว่าอารมณ์มันก็เริ่มเป็นสุขพอชนะไม่กรดได้หมดกองก็มีความสบายนอนตอนนอนอยู่นี่ก็ต้องผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับจิตคืออารมณ์จิตมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยมันคิดไปตามอารมณ์เมื่อมันอยากจะคิดนี่ก็คิดไป คิดคิดไปมันเลยหลับพอหลับเพราตื่นขึ้นมาใหม่ๆม,มีกำลังใจพอะรู้สึกขึ้นท่านก็บอกจิตมันฝังอยู่มันก็จับคำว่าพุทโธกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกนอนอยู่แบบนั้นต่อสู้กอารมณ์แบบนี้มาท่านบอกว่ากว่าจะชนะได้หลายวันอารมณ์จิตกว่าจะเข้าถึงจุดไอจุดก็จุดไม่ใหญ่นักเอากันแค่ปีติเท่านั้น ต่อสู้กันจริงๆให้เรามัรงนิ่งท่านบอกสู้กันอยู่หลายวันจึงกว่าจะชนะได้คือเวลาทำนี่ไม่ทำกันทั้งวันต้องมีอาการผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับอาร,รมณ์ที่แรกท่านบอกว่าเราไม่ง่ใช้อารมณ์เครียดเกินไปยาวชนะใจทันทีทันใดให้มันเป็นไปตามความประสงค์มันก็เป็นไม่ได้ พอมาเริ่มรู้จักพรไคร,ร่ลมบ้างถ้าอรมมันเขยดก็เลิกเสียถ้ารมมันฟุ่งจัดหนักก็เลิกหาอิริยาบถมำสบายนอนบ้างเดินบ้างยืนบ้างนั่งห้อยขาบ้างดีไม่ดีก็ไปเล่นอย่างโนนหยิบอย่างนี้จับไม้มาเคาะบ้า,บางบางคราวก็มองดูใบไม้มองดูยอดไม้มองดูดิน ใครจิตมันอยู่ที่ยอดไม้จิตที่อยู่ที่ใบไม้จิตมันอยู่ที่ดินตามทิยาใสบางครั้งก็หยิบไม้มาอันหนึ่งมันนั่งเคาะไม้เสียงป๊อกป๊อกป๊อกฟ๊อกให้หูมันอยู่ที่ไม้เคาะบางทีก็เอาจิตไปจับที่พระพุทธร,รูปดูพระพุทธร,รูปท่านมีพระพุทธลักษณะไปยังไงที่เขาทำไว้มองไปเพ่งไปใจมันก็เป็นสุข พอใจมันไม่สุขมีอารมณ์สงบสงัดก็เริ่มจับคำวนาวัพุโทโธอารมณ์ก็เกิดความแช่มชืนท่านบอกว่าต่อสู้อยู่อย่างนี้จึงกว่าจะชนะใจได้ตามเวลาไม่กรวดหมดกอบใจยังอยากพุโทโธต่อไปเมื่อยากพุโทโธต่อไปก็ตั้งใจว่ากลับทนอีกรอบหนึ่งถ้ามันไม่จบ จิตมันสั้นเราจะตั้งตนใหม่เราจะยอมตายแต่ว่าต้องดูกําลังใจมันสั้นจริงๆท่านก็บอกว่าเพลินเหมือนกันในที่สุดรอบที่สองท่านก็สามารถทําได้แต่ว่าทั้งๆท,ที่ทํารอบที่สองได้แต่ในการบางครั้งบางคราวบางวันท่านบอกว่าไม่ไหวเหมือนกันบางทีพอจับเข้าจิตมันก็นึกพลานเมื่อพลานจริงๆก็ต้องเลิกปลอยจิตให้สบาย ในที่สุดท่านก็สามารถชนะกำลังใจให้สุงสมาธิได้ตามกำลังจำนวนไม่โกรธที่ส่งไว้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทงหลายธีติปฏิปทาการปฏิบัติของท่านโพอเท่านี้มียาวเวลานี้มันหมดสแล้วนี่ขอบรรดาท่านหลายที่ไม่สามารถจะเอาชนะใจได้ลองปฏิบัติตามปฏิปทาของท่าน ตอนนี้ไปขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระเทีบแก้วจงใช้อิริยาบทตามสมควรขอให้รักษากำลังใจของท่านให้คงอยู่ตามที่องค์สมเด็จพระบร,รมครูทรงต้องการสวัสดี